ความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็น Google Pixel Fold เปิดตัวเป็นมือถือจอพับรุ่นแรกของค่าย Google นะครับ น่าจะมีความหวังแล้วละครับ หลังจากที่มีภาพหลุดชุดใหญ่และทีเด็ดที่สุดคือมาเป็นคลิปเลย รูปลักษณ์ภายนอกดูแล้วมันจะคล้ายๆ OPPO เอ็น สอง นะครับ ที่มีจอแสดงผลด้านนอกเป็นแบบใหญ่สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะไม่ยาวเหมือน Samsung Galaxy Fold และจากภาพ render เนี่ยตรงส่วนด้านหลังเนี่ยชุดกล้องก็จะคล้ายๆกับ Google Pixel เจ็ด Pro มีสลับตำแหน่งส่วนไฟแฟลชนิดหน่อย และตัวเครื่องค่อนข้างบางเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคที่หลุดมายังเป็นแค่การเดาอยู่นะครับ ชิปเซ็ตน่าจะใช้ Tensor จี สอง กล้องหลังจะมี สาม ตัว กล้องหลัก สี่จุดแปด ล้านพิกเซล กล้องมุมกว้าง สิบจุดแปด ล้านพิกเซล และกล้อง tele สิบจุดแปด ล้านพิกเซลเท่ากัน แหล่งข่าวลือกันว่าจะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงเนี่ยครับ เดือนหน้านี่แหละ และทำการส่งมอบเร็วที่สุดในเดือนมิถุนายน ปีนี้น่าจะมีอีกหลายค่ายที่กำลังจะซุ่มทำมือถือจอพับอยู่ และล่าสุด vivo ก็เปิดตัว vivo X Fold สอง ไปเรียบร้อยแล้ว และแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ Google Store ยังไม่มีในประเทศไทย สาวกก็คงต้องหาซื้อเครื่องหิ้วกันเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าชอบพี่ เอ ไอ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ